นี่จ้า
แต่ฉันไม่รู้ไงว่าเดือนหน้าฉันจะเข้าเช้ามันก็เลยสวิง
แต่งหน้าเสร็จแล้วว่า <laughs> เราเพิ่งคิดได้ว่า วันนี้ต้องรีวิว อารมณ์เสีย มากับ ลิปสติกนะคะวันนี้ของ Laura Mercier นะคะ
อ๋อเราไม่ได้เข้ารอบเดียวกันเพราะว่า เราอยู่แค่สองคน
นะคะอันนี้นะคะ Laura Mercier นะคะ Petal Soft Lipstick นะคะ
PD เจ๊ยังไม่ได้ PD ใช่ไหม
วันนี้เลือกสีเป็นสีไมอามานะคะ
อ๋อได้แล้ว แต่เจ๊ยังไม่หยุดใช่ปะเจ๊หยุดวันที่ 10
มาเป็นแท่งแบบนี้นะคะมาเป็นแท่งแบบนี้เป็นเครยอน
ไม่ฉันจะขายต่อ
ค่ะ แล้วก็มันให้ลักษณะของ
เธอเหลือเยอะสุดในร้าน
Soft Matte ขออนุญาตนะ
แต่หมดแล้วนี่มันต้องหมดต้องไปสิ้นปีปะ
บางทีสีมันอาจจะไม่ถูก <laughs> ขอโทษจริงๆ
แม่ขายอะไร
ขายลิปสติก
วันนี้ขี้เกียจแต่ง
เธอไม่แต่งกับไม่แต่งเธอก็เหมือนกัน
ยังไงอะเจ๊
ผิวฉันสวยไง
มุย แม่ก็ฉีดยาเก่ง
เอ้าฉันชมก็หาฉันหยุดใหญ่
แต่ฉันก็รู้สึกว่าผิวฉันสวยอยู่
อืม ได้อยู่
คุณผู้ชมคะไม่ต้องตกใจนะคะ ค่ะ
ไม่ผม
วันนี้มีใครอีกนะ
ตัวท็อปปะ
วันนี้ อืม นุ่มเอิร์ธรอบอ อุ้ย เฮ้ยตัวท็อปทั้งนั้นเลย อามเปเอ้ยอามไม่ใช่อาม อาม
ประมาณนี้นะคะ
มีเยอะอะ
อามแม่แล้วก็แซมมี่
มันก็จะให้เป็นแบบ soft matte finish
เออวันนี้เยอะรอบบ่าย สาม
<coughs> นะคะนี่คือ Petal Soft Lipstick Crayon นะคะทั้งหมด20สีนะคะ จะมีบางสีที่มันยังไม่เข้ามาแล้วก็มีบางสีหมดไปแล้วนะคะ จ้ะ1แท่งนะคะแค่990 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็ติดทนนานถึง12ชั่วโมงเลย เลิศมันเลิศตรงนี้ จ้ะ ใครอยากลองมาลองกันได้นะคะที่ Sephora ทุกสาขานะจ๊ะ วันนี้ไปละนะคะ ก็โอเคนะมันนุ่มๆดีนะคะแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเบานะคะ ลองมาใช้กันได้นะคะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ